กิเลสในดวงจิต กรรมฐานแปลว่าที่ตั้งแห่งการงาน นะกรรมะแปลว่าการกระทำ ฐานคือที่ตั้ง เป็นงานทางใจ นะกรรมฐานก็คือการหางานให้จิตทำ นะเป็นการแก้กรรม ทั้งอดีตและปัจจุบัน นะกรรมฐานก็มีสองอย่าง ก็คือสมถกรรมฐาน กับวิปัสสนากรรมฐาน อุบายทำใจให้สงบ ชื่อว่าสมถกรรมฐาน อารมณ์ของสมถะก็มีทั้ง40อย่าง นะ กสิณ10นะอสุภะ10อนุสติ10อาหาเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง จตุธาตุวัฏฐานหนึ่ง พรหมวิหาร4อรูปฌาน4เรียกว่าอารมณ์ของสมถะ เราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ ทำกรรมฐาน หรือทำใจให้สงบ นะ วิปัสสนากรรมฐานหมายถึงกรรมฐานที่ทำให้รู้แจ้ง รู้เห็นตามความเป็นจริง รู้รูปรู้นามรู้กายรู้ใจจนเห็นความเกิดดับ ความสิ้นความเสื่อมไป จนใจขาวรอบผ่องแผ้วผ่องใส กิเลสดับทุกข์ดับนะ เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน อารมณ์ของวิปัสสนาก็มีทั้ง6อย่าง ขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22ปฏิจจสมุปบาท12แล้วก็อริยสัจ4ย่อลง2ก็ได้แก่กายใจ หรือรูปนามเนี่ย กายก็คือรูปใจก็คือนาม นี่คืออารมณ์ของวิปัสสนา กำหนดรู้รูปรู้นามรู้กายรู้ใจ จนเห็นความสิ้นความเสื่อมไป รูปสลายไปกลายเป็นพลังงาน จิตรวมตัวผ่องแผ้วผ่องใส ทุกข์ดับกิเลสดับเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน นั่งก็รู้สึกตัวว่าเรานั่งนี่คืออารมณ์ของวิปัสสนา รู้รูปดูรูปนั่ง กายก็คือรูปเนี่ยกายของเราทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่หัว จดสะโพกสัมผัสพื้นเนี่ยก็เรียกว่ารูปหรือรูปกาย กำหนดรู้ลงไปทำใจให้พอดีกับร่างกาย ตั้งแต่หัวจนสะโพกสัมผัสพื้น นั่งก็มีสติรู้กายรู้ใจ พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าปุณะจะปรังภิกขเวภิกขุ นิสินโนวานิสินโนมิติปชานาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอย่างอื่นยังมีอีก ภิกษุเมื่อนั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่ง นี่คือวิปัสสนา ปกตินะรู้ให้เป็นปกติ ให้ใจมันอยู่กับตัวทำใจให้พอดีกับร่างกาย กำหนดรู้รูปรู้นามก็กายของเราเนี่ยคือรูป หรือสสารร่างกายทั้งหมดเป็นสสาร ใจของเราเนี่ยเป็นพลังงาน ปล่อยกระแสใจให้ทั่วกาย รู้รูปรู้นามรู้กายรู้ใจ รู้ชัดเข้าไปนั่งก็รู้สึกตัวเรานั่ง ที่มันตื่นอยู่ให้เป็นธรรมชาติ อารมณ์วิปัสสนาอารมณ์ธรรมชาตินะอารมณ์ปกติ แค่ทำใจให้เป็นปกตินั่นคืออารมณ์วิปัสสนา ไม่ใช่ไปเข้าฌานนะอย่าเข้าฌานไปนั่งนิ่งไม่รู้อะไร นะแบบสมาธิแบบแข็งทื่อนี่ก็เรียกว่า นะ สมาธิมิจฉาทิฏฐิ นะ วิปัสสนาคือรู้ตามความเป็นจริง รู้ทุกข์รู้เหตุเกิดทุกข์รู้ความดับทุกข์รู้วิธีทำทุกข์ให้ดับนี่คือวิปัสสนา ให้มันรู้ตื่นไปทั่วตัว หน้า ลมกระทบผิวกายเราก็รู้ไหม หูได้ยินเสียงเราก็รู้สะโพกสัมผัสพื้นเราก็รู้ เนี่ยรู้ไปทั่วตัวเนี่ยนะ มันตื่นไปทั่วตัวนี่คืออารมณ์ของวิปัสสนา อารมณ์ธรรมชาติเนี่ย นะไม่ใช่ไปนั่งนิ่งมันก้อนหินไม่ใช่นะ ให้มันตื่นไปทั่วตัวเนี่ยคือสมถะ สมถะคือนิ่งสมถะสงบไม่ใช่ นะวิปัสสนาเนี่ยรู้ตื่นทั่วตัวเหมือนเราทำงานอยู่เนี่ย เราขับรถอยู่ใช่ไหมเราเดินอยู่เรานั่งอยู่เรานอนอยู่ เรายืนอยู่ก็ให้รู้ไหมรู้ในปัจจุบัน ปล่อยอดีตวางอนาคต มีสติกำหนดรู้อยู่กับปัจจุบัน นี่คือหลักสำคัญของการปฏิบัติคือหลักวิปัสสนาไง นั่งก็มีสติรู้กายรู้ใจยืนก็มีสติรู้กายรู้ใจ ทิโตวาทิโตมิติปชานาติ ไม่ยืนก็รู้ชัดว่าเรายืน ขัดชั้นโตวาขัดชามิติปชานาติ เมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเราเดิน สยาโนวาสยาโนมิติปชานาติ เมื่อนอนก็รู้ชัดว่าเรานอน ให้กายใจมันอยู่ด้วยกัน นั่งด้วยกันยืนด้วยกันเดินด้วยกันนอนด้วยกัน มองซ้ายแลขวาต้องปฏิบัติทุก นาทีใช่ไหมทุกวินาทีทุกอิริยาบถ อิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนสัมปชัญญะบับ ทำความรู้สึกตัว นั่งก็รู้สึกตัวใช่ไหมนี่คือสัมปชัญญะบับ อิริยาบถบับนะ ดูลมก็ได้ ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ลมทั่วตัวเราก็รู้นี่ลมพัดไปทั่วตัว นี่คืออารมณ์วิปัสสนา นะคือรู้อยู่กับปัจจุบันตื่นอยู่ทำงานอยู่ ปัดอยู่กวาดอยู่ถูอยู่ใช่ไหมหุงข้าวอยู่ต้มแกงอยู่ใช่ไหม หั่นผักอยู่เนี่ยใช่ไหม นี่แหละคือวิปัสสนาไงมีสติรู้อยู่กับปัจจุบัน นี่คือหลักสำคัญของการปฏิบัติ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เป็นงานชั้นเลิศเป็นงานชั้นสูงใช่ไหม งานระดับมหาลัย ทานนี่เป็นระดับเบื้องต้น เรียกว่าชั้นอนุบาลทานการให้ข้าวให้น้ำให้เสื้อผ้าจีวรเครื่องนุ่งห่ม ให้ยารักษาโรคให้ยานพาหนะให้ที่อยู่ที่อาศัยเนี่ย เรียกว่าเบื้องต้นย่อยชั้นอนุบาล การรู้จักให้นี่ เป็นบุญชั้นต้นชั้นอนุบาล ศีลนี่เป็นบุญชั้นประถม ศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เนี่ย ความสำรวมกายวาจาใจเรียบร้อยชื่อว่าศีล ชั้นประถม นะสมาธิในชั้นมัธยมนะการทำใจสงบ ด้วยชั้น มัธยม เจริญปัญญาเจริญวิปัสสนาในชั้นอุดมศึกษานี่เรามานะปฏิบัติชั้นสูงสุดในชั้นอุดมศึกษา นะสำเร็จเป็นพระโสดาบันเรียกว่าจบปริญญาตรี นะสำเร็จนะสกทาคามีเรียกว่า เข้าสู่นะปริญญาโทแต่ยังไม่จบ นะทำวิทยานิพนธ์อยู่ จบปริญญาโท เรียกว่าอนาคามี นะ สำเร็จอรหันต์เรียกว่าจบปริญญาเอก เนี่ย เรามีขั้นตอนอยู่ที่เรามาเจริญสมถะ เจริญวิปัสสนาเนี่ยคือมาทำกรรมฐานงานล้างกรรม งานล้างกิเลสงานแก้กรรม